สวัสดีครับ พบกับบ๊อบบี้ครับ กับร้าน BBB EVBIKE ครับ วันนี้ผมจะมาส่งงานเจ้าตัวรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า รุ่นที่ต้องบอกว่า ฮิตแล้วก็ เท่ที่สุดณตอนนี้นะครับ ถามว่าทำไมต้องฮิตและเท่ที่สุด เพราะว่าหนึ่งเลย สำหรับตัวนี้ SKS Z2 Gen 4 ตัวใหม่ล่าสุดนี่นะครับหนึ่งเลยทำไมถึงว่าเท่เนี่ยฮะเห็นไหมครับ เวลาพอเราแต่งไปแล้วอ่ะมันจะสวย 2ทำไมถึงฮิตใช่ไหมหนึ่งเลย ราคาไม่แพงสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับสำหรับรถคันนี้เนาะราคาตัวรถเงินสดนะครับ 48,500 บาท อันนี้คือยังไม่รวมของแต่งจากทางร้านที่จัดตกแต่งไปเนาะแต่เดี๋ยวผมจะบอกคันนี้ว่าแต่งอะไรไปบ้าง แล้วก็ใช้งบประมาณเท่าไหร่สำหรับคันนี้ที่จะแต่งทรงนี้เลยนะ โอเค เดี๋ยวเกริ่นนำนิดนึงสำหรับตัวนี้เป็น Lion SKS Z2 รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจดทะเบียนนะครับ ตัวนี้ก็คือว่าทางร้านดำเนินการเรื่องจดทะเบียนให้ทุกอย่างหมดทุกอย่าง เสร็จสิ้นหมดทุกอย่างก็คือลูกค้ารอรับทะเบียน เบื้องต้นซื้อรถกับทางร้านไปเดี๋ยวทางร้านจะ ออกตัวรถแล้วก็เป็นพรบเพื่อคุ้มครองให้กับลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็ เรื่องทะเบียนจะตามไป เดี๋ยวส่งให้ตามไปก็เหมือนเราซื้อมอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะครับ โอเคสำหรับตัวนี้ Lion SKS Z2 Gen 4 ถามว่าทำไมถึงเป็น Gen 4 ตัวนี้ Gen 4 ต้องบอกว่าเป็นตัวที่พัฒนามาตัว ล่าสุดที่ทำขึ้นมานะครับ การเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะ แล้วผมก็พูดไปค่อนข้างหลายคลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป เดี๋ยวคันนี้เราตั้งใจจะมารีวิวในเรื่องของชุดของแต่งแล้วก็อะไร แล้วก็ งบประมาณนะครับสำหรับคันนี้ ซื้อรถกับทางร้าน BBB EVBIKE ดียังไงก็คือ 1 เลย เราเป็นตัวแทนโดยตรงจาก Lion แต่บางครั้งอาจจะเรื่องของการเรื่องรถต่างๆ บางทีมันก็รอรถเข้าอาจจะช้านิดนึงต้องขอโทษลูกค้าด้วยนะครับ ในการส่งรถช้าแล้วก็ขึ้นแต่งรถช้านะครับ แล้วก็เรื่องของเรื่องทะเบียนเนาะเพราะว่าอย่างว่ารถไฟฟ้า รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเรื่องของการจดทะเบียนก็ค่อนข้างจะ ช้าและนานกว่าของรถมอเตอร์ไซค์น้ำมันทั่วไป โอเค มาต่อกันสำหรับ Gen 4 สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปดีที่สุดเลยตอนนี้ก็คือแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่กราฟิน แบตเตอรี่กราฟินดีกว่าแบตเตอรี่ตะกั่วกรดเดิมยังไงนะครับ แบตเตอรี่กราฟินคือ 1 เลย อายุการใช้งานเขาจะดีกว่า 2 การเก็บประจุไฟของแบตเตอรี่ และการส่งแรงดันไฟจะดีกว่า แล้วก็ชาร์จไว เก็บประจุไฟดีกว่า ระยะทางเพิ่มมากขึ้นสำหรับคันนี้เดี๋ยวบอกสเปคก่อนเนาะเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า มอเตอร์ 2,000 วัตต์ ต้องบอกว่ามันเป็นมอเตอร์ 2,000 วัตต์เต็มนะครับ เป็นมอเตอร์ 2,000 วัตต์เต็ม กล่องสามารถจูนได้ ซื้อกับที่ร้านทางร้านจูนให้ฟรี โอเคสำหรับคันนี้ที่แต่งไปเนี่ยมีอะไรบ้าง มาดูกันชุดหลังก่อน ชุดหลังเนี่ยจะเป็นของตัวเราจะใส่ชุดสวิงอาร์ม ของ QS Motor นะครับ ก็คือเป็นสวิงอาร์มตัวตันนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น CNC ตัวใหญ่ค่อนข้างจะแข็งแรง แข็งแรงคงทน แล้วก็ใส่ของชุดโช้คหลังตัวนี้เนาะ แล้วก็ปั๊มล่างกับขาปั๊มที่เราทำมาให้ใหม่ แล้วก็ เรื่องของน็อต CNC ทุกอย่างเราจัดการให้เต็มระบบ ต่อมาที่เราก็คือตัวเนี้ยจะเป็นชุดจัดโปรของทางร้านนะครับ ต้องบอกก่อนว่าชุดจัดโปรของทางร้านชุดเนี้ยก็จะมีสวิงอาร์มโช้คชุดแต่งเราเริ่มต้นอยู่ที่ 6,500 บาทจะได้อะไรบ้าง สวิงอาร์มโช้คหลัง ปาดเบาะเปลี่ยนผ้าเบาะใหม่ขาตั้งโหลด แล้วก็เซ็ตน้ำมันโช้คหน้าโหลดร้อนโหลดโช้คหน้านะครับโอเค แต่สำหรับคันนี้ลูกค้าเพิ่มเติมในส่วนของตัวปั๊มล่างขึ้นมาพร้อมสายถักนะครับ เป็นสายถัก SC สยามเป็นสายถักแท้แล้วก็ปั๊ม 8.1 หมุดสีแดงตัวนี้เนาะแล้วก็ขาจับ CNC ที่เรา เพิ่มขึ้นมา ลูกค้าก็อยากได้แบบเบรกซิ่งๆหน่อย จะได้ดูแบบดูหล่อๆเนาะก็คือพอใส่ไปแล้วมันก็ดูหล่อจริงๆนะสำหรับคันนี้เป็นสีเทาแลมโบจัดชุดแต่งมากับสี ลงล้อสีแดงกับปั๊มแดงเนาะก็เป็นสีเทาตัดแดงผมว่าก็สวยและลงตัวดี โอเค มาดูด้านหน้ากัน ด้านหน้าเราทำการใส่ ด้านหน้าเป็นชุดแม็ก ตัว ชุดแม็กแต่งนะครับ ตัวนี้เป็นชุดแม็กแต่งสีแดง แล้วก็ใส่ปั๊มหน้า 8.1 กับขาปั๊ม 8.1 ตรงรุ่นสำหรับตัว เจ้า Z2 ตัวนี้นะครับ โดยที่ไม่ต้องไปแปลงอะไรเลย ก็คือทางร้านเราค่อนข้าง ทำไปเยอะแล้วก็มั่นใจ แล้วก็โหลดหน้าครับ โหลดหน้าเซตน้ำมันโช้คหน้าใหม่ เพราะว่าถ้าเราไม่โหลดเนี่ยเดี๋ยวหน้ามันจะเหิน เพราะว่าเราทำการเปลี่ยน เซตหลังไปแล้วสำหรับสวิงอาร์มโหลดหน้าเซตน้ำมันโช้คหน้าใหม่ดียังไง เวลาที่เราขี่ด้วยความเร็วนะครับ หน้าเขาจะไม่เหินแล้วก็หน้าจะไม่สั่น มันจะได้ความนิ่งและหนึบมากขึ้นมาดูล้อหน้ากัน นี่ตัวล้อหน้า CNC ตัวนี้ ก็ เป็นล้อแม็กสำหรับรถไฟฟ้าโดยตรงนะครับโอเค แต่สำหรับจานตัวนี้ก็เป็นจานเดิมนะครับ จานเดิมจากทางโรงงานที่ให้มาจะเป็นจาน 220 มิล ก็เป็นจานใหญ่จานหน้า 220 ทั้งหน้าและหลัง ส่วนยางเป็นสเปค 90 90 นะครับ โอเค มาดูชุดบนกัน ชุดบนเนี่ยเราทำการ ชุดบนเนี่ย ใส่ชุดแฮนด์คาร์บอนกับตุ๊กตาแฮนด์ CNC นะครับ แล้วก็ใช้จอไมค์ตัวเดิมนะครับ กับขาไมค์ที่เราทำมาให้ใหม่นะครับ ก็ นี่สายถักเราก็ ไปอย่างนี้ เก็บงานอย่างสวยงาม ถามว่าพอเปลี่ยนแฮนด์แล้วดียังไงนะครับ คือจากเดิมแล้วอ่ะผมทำให้ดู จากเดิมแล้วอ่ะแฮนด์ที่เขาให้มามันจะเป็นแฮนด์ยกอย่างนี้เนาะเขาจะเป็นแฮนด์ยกขึ้นมาแฮนด์ปีกนกยกขึ้นมาแบบนี้ พอเราใส่ชุดตุ๊กตาแฮนด์ CNC ตัวนี้กับแฮนด์คาร์บอนเข้าไป ทรงรถในการขับขี่เขาก็จะผมว่า ดีกว่านะ ดีมากขึ้น เพราะว่าพอมันเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเลี้ยวค่อนข้างยากแล้วก็มันจะเหินๆนิดนึง โอเค ก็นี่ครับมาดูงานกันสำหรับตุ๊กตาแฮนด์ CNC สีดำตัวนี้แล้วก็แฮนด์คาร์บอนก็ทำการจัดชุดไปให้ลูกค้า setting ไปให้อย่างดีนะครับ สำหรับตัวนี้เป็นชุดเบรกชุดปั๊มบนเป็นของที่มากับรถนะครับ คือต้องบอกกันว่ารถรุ่นนี้ SKS Z2 เนี่ยเขาก็ให้ของแต่งมาบางส่วนที่ค่อนข้างจะ เป็นเอกลักษณ์ของเขา ก็จะเป็น มือเบรก CNC ปั๊มบนก็คล้ายๆปั๊มบนตู้ปลาเนาะมันก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งบางทีเราถ้าน้ำมันเบรกของเดิมที่ให้มาหมด เราอาจจะไปเล่นน้ำมันเบรกสีสันให้มันสวยงามขึ้นก็ได้นะครับสำหรับตัวนี้ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับของชุดแต่งตัวนี้ ชุดแต่ง เซตนี้ทั้งหมดรวมตัวรถเลยนะครับ ตัวนี้รวมตัวรถเลยก็คืออยู่ที่ 71,000 บาท คันนี้เราจะไปจัดส่งที่จังหวัดระยอง โอ้โห ต้องขอบคุณเฮียบอยกับซอย่ามากๆครับที่ไว้วางใจทางร้านออกรถคันนี้ ต้องบอกว่าคันนี้ออกเงินสดครับ คันนี้ออกเงินสด แต่สำหรับลูกค้าที่จะจัดไฟแนนซ์สามารถดำเนินการเรื่องทุกอย่างกับทางร้านได้หมดเลย เดี๋ยวทางร้านจะเป็นคนดำเนินการให้หมดทุกอย่างในการทั้งเรื่องของ เช็คเกอร์ไฟแนนซ์เข้าไปติดต่อลูกค้ารับสัญญาที่บ้าน นัดเซ็นสัญญาที่บ้าน อนุมัติเร็วผ่านไวครับ ถ้าส่งเรื่องเข้าไปลูกค้าตัดสินใจแล้วก็ส่งเรื่องเข้ามาไวนะครับ ก็คือ 1-2 วันก็รู้ผลอนุมัติแล้ว แล้วเราก็มาสั่งแต่งชุดแต่งกัน หรือจะไม่แต่งก็ได้ส่งแบบเดิมๆก็ได้ สำหรับลูกค้าที่ผ่อนผ่านไฟแนนซ์เนาะสำหรับคันนี้ยอดจัดจะอยู่ที่ 48,500 บาท ก็จะส่งประมาณเดือนละ 1,600 หรือ 700 800เนี่ยประมาณนี้ผมจำไม่ได้เนาะขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าด้วยนะ แต่ก็ประมาณนี้ในการผ่อนส่ง ส่วนของแต่งก็ถามเข้ามาหลาย ๆ คนนะครับ ว่าของแต่งสามารถรวมกับการจัดไฟแนนซ์ได้ไหมต้องบอกก่อนว่า เรื่องของแต่งต้องจ่ายแยกก็คือว่า สมมุติว่าลูกค้าได้เครดิตดีฟรีดาวน์เนาะก็คือออกรถไม่ต้องใช้ตังค์เลย ก็ในส่วนของ ชุดแต่งจ่ายแยกมาให้กับทางร้าน ก็คือค่อยวันที่เราส่งรถค่อยโอนเรื่องของแต่งเข้ามาว่าลูกค้าอยากจะแต่งจัดเซตอะไรบ้าง ชุดหลัง 6,500 ที่เราเริ่มต้นโหลดหน้า แล้วก็หรืออยากจะเปลี่ยน ชุด แฮนด์ชุดอะไรอย่างเงี้ยทำให้หมดสำหรับชุดที่เราทำก็ 6,500 เริ่มต้นเราก็ ค่อนข้างจะครอบคลุมนะครับอย่างที่บอกไปแล้วเพราะว่าเรามีทำการโหลดหน้าเซตน้ำมันโช้คหน้าให้ด้วยเปลี่ยนขาตั้งโหลดให้ด้วย ถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนขาตั้งโหลดเพราะว่าถ้าเราทำการเปลี่ยนชุดหลังแล้วโหลดหน้าแล้วเนี่ยถ้าเราใส่ขาตั้งเดิมเดี๋ยวเวลาจอดมันจะค่อนข้างอันตรายเดี๋ยวรถมันจะล้มนะฮะประมาณนี้โอเคสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราจะไปจัดส่งที่จังหวัดระยอง ส่วนสเปคต่างๆ เพื่อนๆพี่ๆน่าจะรู้กันพอสมควรแล้ว ถามว่ารถไฟฟ้าดียังไง มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าดียังไงนะครับ ผมต้องบอกกันว่า ตอนนี้การพัฒนาของตัวมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า หรือรถไฟฟ้าทั่ว ๆ ไปเนี่ย การพัฒนาค่อนข้างจะ ดีมากขึ้นแล้วก็เสถียรมากขึ้นนะครับสำหรับคันนี้เนาะที่เขาเป็น Gen 4 เปลี่ยนแบตขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ขี่อยู่ ความเร็วเนี่ยกล่องเดิมเนี่ยสามารถจูนได้ทางร้านจูนให้ฟรีมีปัญหาอะไรทางร้านรับผิดชอบให้หมดทุกอย่างครับมีบริการดูแลหลังการขายให้หมดทุกอย่างไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยจูนไปแล้วรถจะพังไหมกล่องจะเป็นอะไรไหมต้องบอกกันว่า ทางร้านเนี่ยจะจูนให้ ในเขาเรียกว่าสัดส่วนปริมาณที่เหมาะสมก็ไม่ถึงกับแรงมากจนเกินไปที่แบบโอ้โห ใช้เดือน 2 เดือนพังมอเตอร์พังอะไรอย่างนี้นะฮะคือทางร้านก็ค่อนข้างจะชำนาญในเรื่องของ รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่นนี้มากๆเลยครับก็ไม่มั่นใจได้หายห่วง สำหรับรุ่นนี้ลูกค้าต่างจังหวัดที่ซื้อไปอาจจะมีกังวลในเรื่องของการ service หลังการขายเป็นยังไงบ้าง ก็ต้องบอกกันว่า service หลังการขายของทางร้านนะครับ ถ้ารถมีปัญหาอะไรก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ตลอด ก็คือว่ารถเนี่ยอาจจะเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น หรือคันเร่งไม่ติดหรืออะไรเงี้ยเรามี spare part มีอะไรเคลมให้ลูกค้าหมดทุกอย่างนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อกับทางร้าน และส่วนลูกค้าที่อาจจะเจอในเคสหนักแบบว่าเอ้ยตัวนั้นสีตัวนั้นมีปัญหาหรือหมดประกันไปแล้วเราจะทำยังไง สามารถพูดคุยกับทางร้านได้เสมอนะครับ เพราะว่าทางร้านมีบริการจัดส่ง คือต้องบอกว่าทางร้านเนี่ยจัดส่งให้เองนะ เวลาที่เราจะไปจัดส่งรถลูกค้าเนี่ย เราจะจัดส่งให้เอง แล้วเดี๋ยวเราโทรนัดแนะกันว่าโอเค พี่อยู่จังหวัดตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมไปส่งแล้วผมวนเข้าไปแวะเข้าไปดูแล service ให้พี่ ก็เราคุยกันก่อนว่าปัญหามันเกิดจากอะไรจะได้เตรียมเครื่องมือไปเนาะเตรียมอารมณ์อะไรไปสำหรับลูกค้าที่ เป็นห่วงในเรื่องของบริการหลังการขายแบบว่าบางทีเราเอาไปเข้าร้านมอไซค์ทั่วไป จะแค่เปลี่ยนยางหลังหรืออะไรเนี่ยมันไม่มีเขาไม่กล้าทำให้เนาะมันต้องถอดสายไฟอะไรอย่างเงี้ยเนาะอาจจะยุ่งยากหรือจะเปลี่ยนคันเร่งเปลี่ยนนู่นนี่นั่น จอไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะกลัวปัญหา บางทีลูกค้าสามารถทำเองได้เลยนะ เพราะว่า เราเคลมมาให้อย่างตัวคันเร่งอย่างเงี้ย มันก็ปลั๊กตรงเสียบปุ๊บจบทันทีเลย โอเคสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราไปจัดส่งที่จังหวัดระยอง ซื้อกับที่ร้านดียังไงสำหรับคันนี้เราจัดส่งให้ฟรีนะครับ โดยพนักงานของที่ร้านจัดส่งให้เอง พร้อมไปแนะนำวิธีการใช้งานต่างๆ ให้กับลูกค้าแล้วก็จ่ายเงินที่หน้าบ้านได้เลย แต่ต้องบอกว่าถ้ารถแต่งสเปคอย่างนี้เนาะก็อาจจะต้องมีมัดจำขึ้นงานของแต่งไม่ต้องห่วงครับ ต้องบอกว่าเพจจริง Facebook จริง YouTube จริง ไม่ต้องห่วงเรื่องว่ามัดจำไปแล้วไม่ได้รถ แต่ต้องบอกว่าอาจจะช้าหน่อยถ้าบางเคสที่ลูกค้ารอสีแบบว่าเฮ้ยพี่ผมอยากได้สีนี้แต่ทางร้านแจ้งไปแล้วเนาะว่า สีนี้มันต้อง อาจจะต้องรอนิดนึงนะ พอดีรถมันขาดสต็อกอะไรอย่างนี้ ประมาณนี้ครับ ก็หายห่วงได้กับบริการหลังการขายกับทางร้าน มั่นใจได้สำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ดีแน่นอนประหยัด น้ำมัน เพราะว่าได้ของตัวแบตเตอรี่กราฟินตัวนี้เข้ามาก็ขี่ได้ประมาณ 80 กิโลเลยนะสำหรับขึ้นอยู่กับความเร็วที่เราใช้ เพราะว่าตัวนี้เป็นแบตเตอรี่กราฟิน 72 โวลต์ 30 แอมป์โอเค จะดู ลองบิดบิดอะไรดูไหมสำหรับกล่องเดิมมาดูหน้าจอเดี๋ยวเผื่อลูกค้าที่อยากเห็น สำหรับตัว Gen 4 นะครับเขาจะให้กุญแจแบบนี้เป็นกุญแจรีโมทแล้วก็เป็นตัวเปิดปิดกุญแจเนาะเราสามารถพกแต่รีโมทอย่างเดียวเนาะรีโมทก็จะง่ายครับแค่ 3 ฟังก์ชันเองก็คือ 1 ปลดล็อก ล็อกรถ ล็อกรถเนี่ยถ้าเวลา คนมาขยับเขยื้อนรถเรารถก็จะมีสัญญาณ alarm เตือนขึ้นมานะครับในการเสียงกันขโมย ก่อนจะสตาร์ทรถให้เรากดกุญแจปลดล็อกเนาะส่วนรูปสายฟ้า Energy อย่างเงี้ย ทำอะไรให้กด 2 ครั้งครับเป็นการสตาร์ทรถโดยที่ไม่ต้องไปบิดกุญแจเลย 1 2 นี่หน้าจอขึ้นมาแสดงผล เลิกใช้งานกดปลดล็อกครับ โอเค แล้วถ้าเราจะไม่ใช้ในตัวเราจะไม่กดรูปสายฟ้านี่เนาะเราก็กดปลดล็อกก่อน แล้วก็บิดกุญแจในการเปิดรถ เวลาบิดปิด อันนี้ก็บิดเปิดเบาะไปทางซ้ายเปิดเบาะจะล็อกคอก็หันคอไปทางซ้ายแล้วก็จุ่มจุ่มไปทิ้งแล้วก็บิดล็อกครับ โอเค มา ดูรถกันตอนนี้ ผมลองเปิดให้ดูหน้าจอต่างๆเนาะ สำหรับคันนี้จูนไปแล้วด้านขวาก็ไม่มีอะไรครับ เปิดปิดไฟไฟฉุกเฉิน speed 1 2 3 สามารถปรับเปลี่ยนได้เลยขณะที่ใช้งาน ส่วนด้านซ้ายก็ไฟสูงต่ำไฟเลี้ยวซ้ายขวาแต่แล้วก็ เป็น speed ถอยหลัง เป็นเกียร์ถอยหลังพูดง่ายๆ ถอยหลังทำไงเดี๋ยวทำให้ดู เดี๋ยวคันนี้เราดูนี่ก่อน อันนี้คันนี้เราจูนไปให้กับลูกค้าด้วย จูนกล่องเดิม อันนี้ speed ที่1ครับ speed ที่ 1 เดี๋ยวลองบิดดู speed ที่ 1 ความเร็วเขาก็จะล็อกไว้อยู่ที่ประมาณ 45-46 ครับ ส่วน speed ที่2เนี่ยครับก็ประมาณนี้ 66 ขี่ speed 2 อันนี้ speed 3 speed 3 ที่เราที่จูนไปล้อลอยนะครับ ก็อยู่ประมาณความเร็ว100แต่สำหรับลูกค้าที่น้ำหนักตัวไม่มาก แล้วก็ทางไหลๆ speed เขาก็จะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆเนาะสำหรับตัวนี้ก็แสดงความเร็ว speed ระยะทางปริมาณแบตเตอรี่นะครับ โอเค มาดูถอยหลังกันว่าถอยยังไง ถอยหลังนี่ดียังไงนะครับ คือถอยหลังเวลาที่เราไปจอดเข้าซองรถมอเตอร์ไซค์หลายๆคันจอดเรียงกันเนาะบางทีเราจะต้องคือถอยอย่างเงี้ยมันก็ยาก หรือเราจะขยับรถบางที ถ้าลูกค้าเป็นผู้หญิงอาจจะยุ่งยากนิดนึงหรือบางทีรถมันติดกันมากอะ่ะแค่เรายืนอยู่อย่างเงี้ยจะถอยมันก็ลำบากกลัวไปโดนรถเขาแล้วชนเขาเนาะ ถอยหลังเราอยู่ท่านี้เลย แล้วเรากดปุ่ม R ถอยหลังนะครับ แล้วก็บิดบิดเบาๆค่อยๆบิดครับเขาถอยหลังแล้วก็เราใช้ขาประคองเนาะโอเค ประมาณนี้สำหรับเจ้าตัวรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า SKS Z2 Gen 4 ตัวนี้ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่สนใจอยากจะใช้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า หรือยังไม่มั่นใจก็สามารถปรึกษาทางที่ร้านได้โดยตรงนะครับ หรือว่าจะโทรหาบ๊อบได้โดยตรงได้เลย เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธี การใช้งานต่างๆ หรือข้อสงสัยที่ลูกค้า ยังสงสัยแล้วก็ไม่มั่นใจสำหรับตัวรถไฟฟ้า โอเค ยังไงก็ฝาก อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปนะครับ พี่ๆเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถเข้าดูรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าได้ทุกสาขา เดี๋ยวก็จะมีพนักงานแนะนำในการใช้งานแล้วก็แนะนำต่างๆ ในสิ่งที่ เวลาลูกค้ามาดูรถเนาะแล้วก็เรื่องของการจัดไฟแนนซ์หรืออะไรต่างๆ นานานะครับ ทางร้านก็มีโปรโมชั่นหลากหลายมากมาย ทั้งของแถมทั้งอะไรต่างๆ บริการหลังการขาย แล้วพบกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ